ข้าพเจ้านายสุพลแสวงศักดิ์
ข้าพเจ้านายนอน
ขอประกาศคำมั่นสัญญา
ขอประกาศคำมั่นสัญญา
ต่อพระบรมสาธิสลักษณ์
ต่อพระบรมสาธิสลักษณ์อันเป็นที่เคารพสักการะว่า
ข้าพเจ้า จะร่วมกันเป็นพลังแผ่นดิน
จะร่วมกันเป็นพลังแผ่นดิน
เฝ้าระวังมิให้ยาเสพติด
เฝ้าระวังมิให้ภูมิของข้าพเจ้า
เพื่อให้ข้าพเจ้า
เพื่อให้ข้าพเจ้า
ครอบครัว
ครอบครัว
ทั้งจะรู้รักสามัคคี
อีกทั้งจะรู้รักสามัคคี
ปรองดองสมานฉันท์กัน
ปรองดองสมานฉันท์
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระบรมรา
ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ
นามผู้แทนหน่วยงานทางการศึกษา คณะครูบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายกรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ผมขอกราบสู่ชุมชนทั้งในเมืองและชนบท และมีความรุนแรงเกิดขึ้น ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลบาดเจ็บเสียชีวิตและเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มจะขยายตัวจนเกิด เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี คณะรสช.ในการนี้คณะคสช.มีนโยบายในการสร้างความปรองดอง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนจากกลุ่มพลังบุญ คุณสุพนาปา และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองไพโรจน์คงสุขกศน และการศึกษาพิเศษครับ
ให้ทางยาการแก้ไขปัญหายาเสพติดลดไขปัญหายาเสพติด
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ
มันจะไม่นั่นเอาหรอก
ศีลานิยาจาทายะ
ดูไม่ได้
ติสรเนนะสห
ตื่น
ปัญจ
ตัวใหญ่ดีตัวใหญ่ตัวใหญ่
ศีลานิยาจา
ไม่เป็นไรทำท่า
มะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พอเข้าไปหน่อยพอมา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
พอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาอะไรน้ำใจมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไปลูกไปลูก ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
สัมมา สัมพุท ธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิ พุทธังมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระ
มาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขา